สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์ จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า CMA อันนี้เป็นคำย่อนะครับ ย่อมาจาก Computer Misuse Act 1990 คือกฎหมายการใช้คอมพิวเตอร์ในทางมิชอบ พ.ศ. 2533 อันนี้เป็นกฎหมายอังกฤษนะครับ เป็นกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาสหราชอาณาจักรเมื่อปี 2533 นะครับ เป้าหมายของ CMA ก็คือป้องกันการก่ออาชญากรรมเกี่ยวคอมพิวเตอร์และการฉ้อฉลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยจะมีผลรวมถึงการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาต มีการป้องกันการใช้คอมพิวเตอร์ในการก่ออาชญากรรม ซึ่งรวมถึงการเข้าไปทำลายข้อมูลที่เก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ CMA มีลักษณะเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ บางคนก็บอกว่ากว้างขวางมากเกินไป แล้วก็มีการนำไปใช้ในศาลต่างๆในสหราชอาณาจักรตามความเหมาะสม แล้วก็มีข้อโต้แย้งด้านความเป็นส่วนตัว โดยมองว่าบางคนเขามองว่านะครับ รัฐบาลเข้าไปยุ่งกับชีวิตประจำวันของผู้คนมากเกินไปนะครับ CMA ก็เป็น รูปแบบตัวอย่างกฎหมายด้านอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ที่ประเทศในเครือจักรภพนำเอาไปใช้เช่นไอร์แลนด์แคนาดาเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างการใช้ CMA นะครับก็มี กรณีของ คนชื่อ R.V. Gold แล้วก็ไซฟรินนะครับซึ่งเกิดขึ้น เมื่อปี 2527 ถึง 2528 นะครับโดยโรเบิร์ตไซฟรินกับสตีเฟนโกลนะครับใช้คอมพิวเตอร์โมเด็มและคอมพิวเตอร์ในบ้านเข้าไปดูข้อมูลบริษัทโทรคมอังกฤษโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ในการแสดงสินค้าครั้งหนึ่งไซฟรินสังเกตเห็นวิศวกรของ British Telecom เนี่ยนะครับใช้ชื่อผู้ใช้ง่ายๆว่า 22222222 แล้วก็ใช้รหัสผ่านว่า 1234 เนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าบางคนก็ใช้แบบนี้ ไซฟรินก็เลยใช้ข้อนี้นะครับเป็นข้ออ้างในการสู้คดีว่า British Telecom นะครับไม่ได้สนใจจะรักษาความปลอดภัยอย่างจริงจังถึงได้ใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน แบบนี้นะครับไซฟรินกับโกนะครับก็เอาชื่อผู้ใช้รหัสผ่านดังกล่าวนะครับเข้าไปดูข้อมูลในกล่องรับข้อมูลของเจ้าชายฟิลิปนะครับทาง British Telecom พบเข้าก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจก็ยื่นฟ้องศาลแต่ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายการใช้คอมพิวเตอร์โดยมิชอบพ.ศ. 2533 นะครับก็เลยต้องใช้กฎหมายการโกงและปลอมแปลงพ.ศ. 2524 นะครับ Forgery และ Counterfeiting Act 1981 นะครับศาลก็ตัดสินให้ไซฟรินและโกนะครับจ่ายค่าปรับแค่ 37,300 บาทนะครับ แล้วก็ทั้งคู่ก็เลย ยื่นอุทธรณ์นะครับคำแก้ตัวของจำเลยก็คือขาดหลักฐานที่แสดงว่าจำเลยพยายามที่จะลักลอบเข้าไปเอาข้อมูล ซึ่งศาล ฟังอุทธรณ์แล้วก็ยกฟ้องโจทก์ก็ฎีกา แล้วในปีพ.ศ. 2531 ศาลฎีกาก็ยืนยันการยกฟ้องดังกล่าวนะครับ จากผลการพิพากษานั้นนะครับ นักวิชาการด้านกฎหมายก็เลยบอกว่าต้องมีกฎหมายเพิ่มขึ้นใหม่ คณะกรรมาธิการกฎหมายอังกฤษเนี่ยนะครับ English Law Commission นะครับ ก็เลยเสนอกฎหมายใหม่ ในที่สุดก็ได้ กฎหมายการใช้คอมพิวเตอร์ในทางมิชอบ พ.ศ. 2533 หรือ CMA Computer Misuse Act 1990 นะครับ มีบทกำหนดโทษว่าถ้าเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุก 6 เดือน ปรับประมาณ 250,000 บาท ถ้าเข้าถึงข้อมูลโดยไม่รับอนุญาตเพื่อทำความผิดในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จำคุก 6 เดือนแล้วก็ปรับตามที่ศาลกำหนด แล้วถ้าเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อกระทำความผิดในครั้งนั้น และเพื่อกระทำความผิดในครั้งต่อไป ก็จำคุก 6 เดือนนะครับโดยถ้าไม่ขึ้นศาลแล้วก็ปรับไม่เกิน 5 ปีจำคุกไม่เกิน 5 ปี แล้วก็ปรับตามที่ศาล กำหนดนะครับ วันนี้เราก็ทราบความหมายของคำว่า CMA ซึ่งย่อมาจากกฎหมายการใช้คอมพิวเตอร์ในทางมิชอบ พ.ศ. 2503 ของอังกฤษกันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ